เมื่อพวกเราย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาเพื่อไปช่วยเจ้าก้านกล้วยช้างสู้ศึกของพระนเรศวรกับเรื่องราวสุดระทึกแบบไทยๆเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็กดไลค์คลิปนี้และย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีกันเถอะ โอ้ยทำไมแม่จุ๊บแจงต้องซื้อซาลาเปามาให้กินอีกแล้วนี่นาฉันจะเป็นซาลาเปาอยู่แล้วนะเนี่ย
เอาถ้านายไม่อยากกินนายก็ไม่ต้องกินดิเราจะกินกันเนอะสามคนก็ได้
โอ้ เออฉันฉันไม่กิน
โหฉันเบื่อ โอ้ยไม่เอาแล้วฉันไปดูการ์ตูนดีกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยจะมีเรื่องก้านกล้วยมาฉายรีรันด้วยนะทุกคนมาดูดิ
โอ้
โอ้
นี
ฉันช่อบดูเรื่องนี้
ฉันจำไอ้นกตัวนี้ได้นะนกตัวนี้เนี่ยเป็นนกที่ตามติดก้านกล้วยตลอดเลยมามานั่งดูกันเถอะเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ยเฮ้ยพวกนายที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆเรามาอยู่ในป่าเฮ้อฉันเอง
สวัสดีจิตลิศ
สวัสดีตอนนี้เนี่ยพวกนายกำลังอยู่ในโลกของพวกเรานะสมัยกรุงศรีอยุธยาฉันชื่อจีริสฉันจะพาพวกนายไปไกด์ทัวร์และเราจะเดินทางไปที่หมู่บ้านของก้านกล้วยเราต้องการให้พวกนายช่วยทำไมอะตอนนี้ก้านกล้วยเนี่ยกำลังจะรบพอดีเลยแต่ฉันเนี่ยย้อนเวลากลับมาก่อนเพื่อที่ให้พวกนายเนี่ยได้รู้เรื่องราวฮาๆเกี่ยวกับน้องก้านกล้วยยังไงล่ะเอาล่ะในเมื่อเราย้อนกลับมาแบบนี้นะทุกคนถึงเวลาที่เราจะต้องออบบี้ออกไปก่อนด้วยดูนั่นก้านกล้วยกำลังเล่นอยู่เลยอะ
ก้านกล้วยเล่นน้ำ
โอ้
ใช่น่ารักจังเล
เอาหลุดเข้ามาในการ์ตูน
ย ซึ่งก้านกล้วยนี้นะเป็นการ์ตูนที่แบบว่าโด่งดังมากๆเลยนะทุกคนอุ๊ยมีกบด้วยอือหือ
อ้า
อะไร
ฮะ
ฮึบจะฮึบ
ตกน้ำไม่ตกน้
ฉันจะบอกว่ามันจะมีซีนด้วยนะที่ตอนแรกเนี่ยเปิดตัวมาก้านกล้วยเนี่ยเขาจะแบบว่าเล่นน้ำอยู่แล้วก็พวกช้างเกเรเนี่ยมันจะชอบแบบว่าเอากบมาเป่าลมทำเป็นลูกบอลก้านกล้วยก็ต้องมาช่วยอ่ะ
ำกบเป่าลมเลยเหรอ้
โอ
ใช่อย่างโหด
น่าสงสารกบ
เฮ้ยพวกนายดูข้างหน้านั่นสิอะไรอะ รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะมีฝูงช้างป่าอยู่นะพวกนายต้องระวังดีๆล่ะฝูงช้างป่าเห
โอเค
ระวังอะไรอ่ะเราต้องกลัวไหมเนี่ยโว้ย
รอ เออไม่เห็นจะน่ากลัวเออ
โอ้โห
เฮ
โอ้โหเป็นเป็นโขลง
้ ช้างป่ามาแล้วแล้วเราจะระวังยังไง
ว้าย
เฮ้ยหลบหลบกันหลบกันละโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยรีบรีบรีบไปเร็ว
ไปเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
แล้วน้อยโอ้ยถ้านายโดนขวิดตอนนี้แล้วก็ฉันบอกเลยว่าตุยแน่ไม่ได้ตุยดีแน่นอนอุ้ยอุ้ย โอ้ฉันฉันเห็นคนตุยไปแล้ว พี่ไม้ตายไปแล้วอะ โดนช้างตกมันฆ่าตาย
โดนเหยียบแบนแต่แต่เป็นกล้วยทับ
เออ
หลังจากที่พวกเราลุยมาจากช้างลอยฟ้านั้นมาแล้วแล้วไงต่อจิตริศเฮ้ย นี่มันแม่ของก้านกล้วยนี่ใช่แล้วล่ะนี่เด็กๆทุกคนถ้าเกิดบนหลังก้านกล้วยแล้วจะปลอดภัยนะตรงนี้เนี่ยนายพรานเนี่ยวางกับดักไว้เพียบเลย งั้นฉันเรียกก้านกล้วยก่อนนะ
ก้านกล้วย
โอเค
โอ้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
นี่ก้านกล้วยก้านกล้วยของฉันเอ๊บ เราต้องขึ้นไปนั่งอุ้ยนั่งได้จริงด้วย
ไปเลย
น้ำใจไปด้วยกันเลยเหรอ
แล้วจุ๊บแจงนั่งกับฉันเหรอ
ใช่
ได้เหรอ
แปลนแปลน
ไปเลย
ไปด้วย
อุ้ยดูดิมันมีกับดักจริงๆด้วยอ่ะมันเหมือนเป็นเถาวัลย์ที่มีหนามแหลมอ่ะนี่อันนั้นข้าศึกใช่ไหมน่ะมีข้าศึกรออยู่ข้างหน้าดูดิ ไม่กอดเราต้องคอยระวังให้ดีๆนะห้ามโดนจับได้เด็ดขาดเพราะว่าถ้าจับได้พร้อมกับก้านกล้วยแล้วก็
โอ้ย
ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ ยใช่ฉันกำลังถอยหลังอยู่โอ้ยระวังระวังพี่ไม้ระวังระวัง
อุ้ยแสกแล้วแสกแล้ว
ระวังพี่โมระวังระวังระวังอ้าจะตายบนหลังช้างเอือ
ฉันมาแล้วพวกนายเร็วๆ
อุ้ยระวังนะข้างนอกจากโจรแล้วยังมีช้าง
ใช่ยังมีช้างดุ
ดุร้ายตัวใหญ่อีกด้วย
มันควบคุมยากมากอะฉันบอกเลย
ใช่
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 นี่พวกนาย ฉันว่านะจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราสามารถผ่านไปได้ง่ายๆเลยนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสิงเข้าไปในซอกหินตรงนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยนั่นมันช้างอะไรอะนั่นคือช้างศึกยังไงล่ะช้างของฝ่ายศัตรูเนี่ยจะตัวใหญ่แล้วก็บิ๊กเบิ้มกว่านายต้องระวังนะก้านกล้วยเราจะระวังยังไงอะไม่ให้ไม่ให้เราโดนจับได้อะ
ดูงามันดิอย่างอย่างโหดเลยอะ
อุ้ย ใช่แล้วก้านกล้วยยังตัวเล็กอยู่เลยอะ เฮ้ยมันจับหมูมาเป็น
มาเร็ว
เอออย่าบอกนะว่านี่คือ
เอ่อหมู่บ้านหมู่บ้านเลยข้างหน้า
เฉลยน่ะ อ๋อ
หมู่บ้านคน
น่ะนายเห็นป่ะ
คนป่าโจร
เป็น
เฮ้ย
เขาบอกว่าเราต้องเผานะเพื่อน
ข้างหน้า ข้างหน้าตรงนี้มีมีหมู่บ้านของข้าศึกอยู่เราต้องทำการเผากระท่อมมันให้หมด เอา วู้ฮู้ ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยใครมันมาเผาบ้านของเราเนี่ยโอ้ยเพิ่งตกแต่งบ้านใหม่เลยเอ้ยอย่าอย่าไปยุ่ง
เร็วๆมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ฉันพยายามเผาอยู่อ๊บเรียบร้อย เผาแล้ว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  ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
อย่าขวางอย่าขวางโอ้ยดู
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยพี่โม นายขี่ช้างดีๆหน่อยดิซิกแซกเกินโอ้ยฉันโดดโอ้โห
ไปไม่ได้
ฉันจะบอกว่าฉันโดดเอ้ยอย่าขวางดิจุ๊บแจงถอยไปเลยจุ๊บแจง
เอ้ย
ถอยได้แค่นี้
เออ ฉันก็โดดลงมาแล้วอุ้ย
ไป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 
โอ้ย
โห เราเผาหมู่บ้านจนตอนนี้เนี่ยควันขโมงโฉงเฉงเลยแล้วก็เริ่มมืดพอดี เขาบอกว่าไฟจะสามารถปกป้องพวกเราจากพวกผีป่าได้นะ
นี่นี่นี่ไงหนูดูนี่ดิ
เฮ้ย
นี่ฉันเอาฉันเอาไฟมาละทอช
มีวิญญาณผีลอยเนี่ย
สุสาน
ไหนอะ
ไหนผีอ๋อนี่
อุ้ยนี่ไง
เนี่ย
ไงผีลอยอยู่นี่ไง
เออ
อ๋อตรงนี้เนี่ยต้องเป็นสนามรบอย่างแน่นอนดูดิมันมีศพช้างด้วยอะสุสานช้างป่า
โอ้
นั่นไปช้างมีเขี้ยวด้วยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทหารสองคนนี้เขากำลังสู้กันโอ้โหแล้วดูโครงกระดูกดิโครงกระดูกที่ตายอยู่ตรงนี้โห ว้ายเฮ้ยผีผีผีเพื่อนเพื่อนผีเดินได้ผีเดินผีเดินได้
แหลงใหญ่ อะไร ว้าย
โอ้ยจะไปละ
เห็นแล้วนี่
อุ้ย
ถ้าไปแล้วจะไม่อยู่แล้วนะ
คือที่นี่มันเคยเป็นสนามรบมาก่อน
กระดูกช้าง ก็ใช่นะสิไม่ใช่แค่สนามรบอย่างเดียวนะเพื่อนมันมีวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่ด้วยบางทีเราอาจจะเจอเปรต
ใช่เลย เออ
อุ้ย
เอ้ยตีตีพ่อตีแม่
อุ้ย
เฮ้ยผีตามเรามา
ผ่านมาแล้วเยี่ยม
ว้าว
อ๋อ
เฮ้ยข้างหน้าตรงนั้นน่ะอันตรายมากนะไอ้พวกลิงนั่นน่ะมันจิ๊กโก๋มากเลยอ่ะดูสิมันปาอะไรมาเต็มไปหมดมันจะทำให้พวกนายหกล้มตายนะนั่นน่ะ
มาเศษกล้วย
ลิงปลากล้วยเหรอ
มันปากล้วยใส่ฉัน
เฮ้ยจุ๊บแจงระวังจุ๊บแจงระวัง
อุ้ย
พวกนายอย่าเดินตรงหญ้านะ มันจะทำให้นายเดินหนืดมากเลยอะ
ใช่พวกมันทำกับดักไว้ด้วยอ่ะเอ้
อ้าว
เฮ้ยชาโม่โดนเปลือกกล้วยปาหัวตาย
ย มีคนเข้ามาตรงนี้ละดีปลาใส่เลยจุ๊บแจงระวังหูยเกือบไปแล้ว
ข้างหน้ามีก้านกล้วยล้มอยู่เพื่อน
ช่วยด้วยช่วยก้านกล้วยด้วยก้านกล้วยทำไมอ่ะ ฉันโดนพวกลิงปลา เจ็บขาไปหมดแล้วเราต้องเอาอาหารมาให้ก้านกล้วยก้านกล้วยต้องการกิน
นี่ไง
กินเอ่อกล้วยนะไม่ใช่กินลิง
เขย่า
หรือว่ากินลิงจะดีกว่า เอาล่ะฉันจะกระแทกไอ้เจ้ากล้วยนี้ออกมาให้หมดเลยนะพวกนายเก็บไปให้ก้านกล้วยได้เลย
นะ
โอเค
ได้ โอ้โฮ ไอ้ลิงนี่มันปา
ได้เลย
ปึ๊บ
เจ็บมากเลยนะเนี่ย
เอ๊ะและนายไม่เอาไปให้ก้านกล้วยของนายเหรอฉันพยายามอยู่ เก็บได้กี่อันน่ะ
สล็อตไปสล็อตไป
โอ๊ยเก็บได้ทีละอัน
ทีละลูกลูกมันใหญ่
โอ้ยแล้วกล้วย กล้วยอันใหญ่มากนี่กล้วยอะไรเนี่ย
โอ้ยไปเลยนะ
กล้วยสายพันธุ์ต่างชาติ กินไปเลยนี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกล้วยของทางแบบ
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
แอฟริกานะทุกคนเขาบอกว่าพวกผลไม้แถบแอฟริกาเนี่ยจะใหญ่เริ่มเทิ่มแบบนี้เลย
เฮ้ยก้านกล้วยผมยืนแล้ว
จริงหรือ
ก้านกล้วย ถามจริงยังไม่อิ่มอีกเหรอ?
จริงสิ
นี่ฉันให้ก้านกล้วยกินสองอันแล้วมันไม่มีทีเท่ามันจะอิ่มเลยอ่ะ
โอเค สี่ลูก อิ่มแล้ว
ฮึบพวกนาย
อา
ประมาณสี่ห้าลูก
ช่วยเขย่าเอ่อกล้วยให้ฉันหน่อยสิฉันต้องการกล้วยเยอะกว่านี้อ่ะ เอาไปก้านกล้วย
นายกี่ลูกแล้ว
เฮ้ยยืนแล้วยืนแล้ว
แป๊บนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะพวกนาย
ผมอยากรู้ว่าทำไมลิงมันปาแม่นจังกลางหัวหลายรอบแล้วเนี่ย
โห ดูพี่โมดิเลือดแดงแดง เฮ้ยก้านกล้วยฉันเดินกลับเข้าป่าแล้วทุกคน
เนี่ยเอาเนี่ยเก็บกล้วย
เอ้าชะโมดตาย
เอา
เก็บเก็บกล้วยอยู่กล้วยลงหัวเลยอ่ะ
<laughs> นี่คือการยืนท้าทายพวกลิงแน่จริงก็โยนมาให้โดนฉันเซ่ แน่จริงก็โยนมาเลยอย่าคิดนะว่าพวกเราทำไม่ได้นะฮะดูนี่ก่อนอะจู
ไหนไหน ลองได้
ไม่เอาพี่โมแกมันตัวสวยอุ้ยหูยพี่โมมาใกล้นี่มันเข้าใกล้ฉันเลยเร็วเร็วเร็วรีบเอาให้ก้านกล้วยกินเร็วๆก็พี่โมหล่อเท่ไง
นี่ไง มันปาลงผมอ่ะ มันเล็งแต่ผมอ่ะทำไมอ่ะ เฮ้ยเหล่เหล่ท่อไปพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใช่
ก้านกล้วยหนีเข้าไปในป่าแล้วเราต้องไปตามเขานะ ตอนนี้
มามา มา
โอเค
พระนเรศวรต้องการช้างสู้ศึกเราต้องไปตามเขาให้กลับไปที่หมู่บ้าน อุ้ย ดูตรงนี้สิ มีปลาเขาบอกว่ามีปลาที่แบบว่าน่าน่ากลัวมากเราต้องคอยระวังให้ดีๆ
ต้องไปฝั่งซ้าย
ไหนอะปลาอู้แล้วปลาไม่ใช่ปลาปิรันย่านะปลาสวยงามอุ้ย
โอ๊ยตายเลย
เอาพี่ไม้
อ้าว
พี่ไม้โดนโดนปลาตอด
ตายได้ไงอะ?
ปลามันโหดมาก
อุ้ย
ตอนแรงไปหน่อย
ระวังนะเพื่อนๆโอเคไปต่อ รู้สึกว่าปลามันจะแบบว่ามาแถวๆเราอุ้ยโหเมื่อกี้ตัดหน้าฉันมาเลยปลาสวยงาม
หวัดเสียวอ่ะ
แต่ฉันว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อุ๊ย
ปลาที่พวกเราเห็นอยู่ข้างหน้านี้เนี่ยน่าจะเป็นปลาทะเลมากกว่านะทำไมมันมาอยู่ในแม่น้ำได้ล่ะ
ฝั่งนู้นอันตรายมาก
ขยายพันธุ์เหรอ
จะไม่ไปแน่นอน อันนี้น้ำกร่อยเพื่อน
ฝั่งนู้นอันตรายเกินพี่ไม้มาเร็วเออมาฝั่งขวาดีกว่าขวาร้ายซ้ายซ้ายก็ย้ายและบุ๊บทุย
ใช่ อะอะไรวะ
ขวาก็ร้ายซ้ายก็ร้ายเหมือนกัน
ซ้ายก็รื้อ
ร้ายกว่าข้างขวา Come on come on come on
โอ้ใช่โอเค
ข้ามน้ำตกมาแล้วตอนนี้พวกเราเฮ้ย พวกนายต้องตามหานะรอยเท้าน่ะฉันไม่อยากให้ใครเนี่ยบุกเข้าไปในหมู่บ้านแบบสุ่มสี่สุ่มห้าคนในหมู่บ้านจะเป็นอันตรายงั้นเราต้องมาสำรวจดูก่อนว่ามันคือรอยเท้าของตัวอะไรนะตรงนี้
รอยเท้าแรกรอยเท้าคนครับผม
รอยเท้าของหมี
โอ้โหรอยเท้าหมีอะไรล่ะฉันคิดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าหมาป่านะ
อา ฉันต่อแล้วรองเท้าหมา
ไม่ใช่ไก่เหรอ ไม่ใช่
บ้า
ไก่บ้าอะไร
ไก่เหรอ
ไก่อะไรล่ะไก่มันน่าจะเป็นแง่งแบบสามอันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ข้างหน้าแล้วก็มีอีกนะเพื่อนๆนั่นอะไรอ่ะ
ช้างแน่นอนช้างใส่
รอยเท้านกแน่
โอ้โห
ๆ
รองเท้า
อันนี้รอยเท้าของฟันเหยินฮะ
นกใส่รองเท้า
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเล
คือคนฟันเหยินต้องมีรอยเท้าแบบนี้เหรอ?
ย ถูกต้อง
เออแปลก
ไม่เขาเขาน่าจะเป็นคนฟันเหยินที่ใส่กีโต้ด้วยเนี่ย
อุ๊ย รอยเท้าของจิ๊ดริด
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ๆจินเรส
จิ๊ดริด นายมาเดินไว้เหรอ จิ๊ดริด
เย้ แล้วก็อันต่อไปโอ้โหอันต่อไปน่าจะง่ายนะฉันว่าน่าจะเป็นอันสุดท้ายคือ
ใหญ่ขนาด
หมี
อุ้ย
นี้
เลยนะหมี
รอยเท้าช้าง
ใหญ่เบ้อเริ่ม
ไททันไททันหกสิบเมตรหรือเปล่า
โอเคเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่เจอข้าศึกบุกเข้ามาในอโยธยาของเรานะหุย
โอเค
แล้วดูที่กรุงศรีอยุธยาสิ
อุ๊ยมีศาลด้วยอะ
ทำไมเขา
เออ
สาธุ
ไหว้ศาลแบบนี้อ่ะไม่มีอาหารการกินหน่อยเหรอ
<gasps> ว้าย
ก็ยุคโบราณนะ
เกิดอะไรขึ้นหรอจุ๊บแจง
ฉันเจอก้านกล้วยยืนตรงนั้นน่ะ น่าจะตกมันอยู่
เฮ้ย
เออเขาหิวหรือเปล่า
ดูเหมือนว่าก้านกล้วยมันจะโกรธนะที่ฉันเนี่ยพยายามรักษามันแต่ว่าเราต้องทำให้มันสงบก่อน เราจะทำยังไงดีอะพวกนายต้องเอากล้วยไปให้มันกินนะมันจะได้สงบใจสงบจิตสงบใจลง
เฮ้ยมันมองมันมองเขามองทำไม
อ่ะ
เฮ้ยอะไรอะไรมาอ้า โอ้ยก้านกล้วย
อุ้ยอุ้ยมันพุ่ง
มันวิ่งพุ่งมันวิ่งพุ่งมา
ค่อยๆคุยกัน นี่ฉันเอง
หลบ
ใคร
หลบหลังต้นกล้วยได้ไหมหลบหลังต้นกล้วย
นี่นี่เออหลบหลังต้นไม้โอ้โห
อุ้ยได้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 
ก้านกล้วยค่อยๆคุยกันนะ อย่ามาอย่ามาหลอกฉันให้ยากเลยเฮ้ยสู้ๆนะสู้ๆ สู้ๆอะไรกันเล่า
เออทำไมไม่มาช่วยอะชาวบ้านเนี่ย
อ้าวเอือ
อ๋อ มันมึนแล้ว มันมึนแล้วเพื่อน
เพื่อนฉันโดนก้านกล้วยขวิดตาย
ต้องรอก้าน รอก้านกล้วยให้มาชนกับต้นไม้ แล้วมันจะมึน
โอ้โหเพื่อน อย่าตุยนะฉันบอกเลยมันเริ่มมาจากไหนรู้ไหมฟุตสเต็ป
ฮะเก็บรอยเท้าใหม่เลยเหรอ
ใช่ เอาล่ะฉันกลับมาแล้ว เราต้องพาก้านกล้วยเราต้องให้อาหารก้านกล้วยไม่งั้นก้านกล้วยจะโกรธมาเร็ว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  มาเลยโอ้ยนี่เอากล้วยไปกิน ยำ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 ยังไม่อิ่มซะหรอกจะมาหลอกให้ฉันกินยาละสิฉันไม่มีทางหรอกนะโอ้ยจัดไป กินกล้วยหวีที่สองสู้ๆนะสล็อตโอ้โห คนสมัยกรุงศรีอยุธยานี่แต่งตัวอย่างเฟี้ยวโอ้ เรียบร้อย ตอนนี้ก้านกล้วย happy ขึ้นแล้วขอบคุณมากเลยนะ หลังจากที่เราได้เกลี้ยกล่อมก้านกล้วยเรียบร้อยตอนนี้ดูเหมือนว่าหมู่บ้านจะสงบสุขมากเลยนะทุกคนวู้ เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่อะไรอะ Fight the Tiger อย่าบอกนะว่าเราต้องสู้กับเสือด้วยอะ
ฮะ
เอ๊ะ
มัน
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้แฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตรงนี้ตรงนี้คืออะไร นี่พวกนายรู้ไหมสิ่งที่เราจะรักษาก้านกล้วยได้ดีที่สุดคือการให้สมุนไพร ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราต้องหาสมุนไพรให้ก้านกล้วยก่อนตรงนี้มีแปลงผักพอดีเลยมาดูสิว่าอันไหนจะสามารถเอาให้ก้านกล้วยกินได้โชะ
โอเค
โชะ
โอเค
โชะมีแต่วัชพืชทั้งนั้นเลยอ่ะ
สมุนไพรหน้าตาเป็นยังไงเหรอ ฉันอยาก
ไม่เจออะไร
ไม่เคยเจออะไรเหมือน
รู้อะ
เลย
กันน่ะโอ้โห
ฉันเจอแล้วมันผัก
เฮ้ยเจอแล้ว นี่ไง นี่ไง
ต้องเอาไปให้เลย
เป็นแบบนี้เขียว
เฮ้ยฉันก็เจอแล้วเหมือนกัน
โอ้
โชะ
ๆ กินเสีย
การเคยร้องโอ
โชะ โชะ
้
เราต้องให้มันกี่อันน่ะ
สาม
สาม
ไม่รู้
อัน
อัน
สามอันสามอันถ้า
สามอันเหรอโอ้โห เยอะจังเลยนะ ไร่นี้ไม่มีเลยไร่ไร่นี้มีป่ะปืช ปืชเดี๋ยวลองให้ก้านกล้วยกินก่อนแล้วกันก้านกล้วยลองชิมดูโอ้ ดีขึ้นเยอะเลยดีขึ้นเยอะก็ต้องกินเยอะๆนะโป๊ะ
อา กล้วยเอาไป
โป๊ะ
หายยัง
โป๊ะเอ้ยอุ้ยออกมาเป็นต้น ได้มาแล้วได้มาแล้วนี่คือใบสะระแหน่นะที่เอาไว้กินกับพวกแบบว่าจิ้มจุ่มอร่อยไหมล่ะก้านกล้วย
แป๊บแป๊บนะก้านกล้วยจอบพัง
อะไร ฮะจบพังได้ด้วยเหรอ โป๊ะ
ใช่
โป๊ะเฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้ว
แล้วใครขี่ช้างมาหาเนี่ย
แล้วนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยพวกนายทำอะไรกันอยู่หรอ นั่นนายสไปเดอร์แมนขี่ช้างพอก้านกล้วย บ้าบอมาก
เออมาไงน่ะ
โอเคฉันให้ก้านกล้วยกินเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อจ๋าพ่อจ๋าสอนก้านกล้วยหน่อยสิจ๊ะ กลับเข้าไปพักในป่าก่อนนะ เรียบร้อยเรามาดูคนในหมู่บ้านดีกว่ามีอะไรให้เราช่วยบ้างนะทุกคนโอ้สมัยก่อนที่เขาตากผ้ากันแบบนี้เหรอเนี่ยแล้วไม่มีใครขโมยของของเขาหรอ
ใช่ ไม่มีมีแต่กระสือเช็ดปาก
เราเนี่ยแหละจะขโมย
เออเออเฮ้ย
สือใช้
อ้าว
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าในยุคสมัยของอโยธยานะแล้วมีผีไทยด้วยนี่ฉันบอกเลยว่าเด็ดเอ้ยแล้วนี่เขาตากอะไรอะ
ปากเหรอ
ตากปลาหูยน่ากิน กลิ่นหอมเหมือนปลาสลิด
โอ
ปลาปลาเค็
โอ้
้
ม อันนี้ปลาเค็ม
โอ้ดูช้างตัวนี้ดิตัวใหญ่มาก
งี้บุญรอด
จริง
เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราเข้าไปในโอ่งเราก็จะหนีผีปอบสินะ
ใช่
ใช่แต่เราเข้าไม่
มันจะ
มันไม่มี
ได้
เป็น
ผีปอบหรอกนะ
มันจะเป็นจุดวาร์ป
โอเคโอเคเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะสู้กับเสือยังไงอะ
เราต้องเดินไปประตูตัวนั้นหรือเปล่า มันมีประตูใหญ่ๆอยู่นะ เปิดได้ไหมอะ
ใช่ใช่มันมีสองประตูอ่ะ
งั้นตอนนี้พวกเราตามก้านกล้วยกันไปดีกว่าเนาะจุ๊บแจงพี่ไหมพี่โม
ใช่
ใช่
let's
ฉันจำได้ว่าก้าน
จริง
go
กล้วยอ่ะเดินไปทางนี้
ฉันก็จำได้เหมือนกันนะแต่ว่าหูยแถวนี้ป่าแบบใหญ่โตมาก
เฮ้ยทางนู้น
นี่ป่ะ
อุ๊ย
นี่ป่ะนี่ป่ะ
เฮ้ยใช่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  มีป้ายอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยอะ <gasps> หรือว่าเป็นสถานที่พบรักของก้านกล้วยกับชบาแก้ว
เฮ้ย
ฮะ
นี่ไง เฮ้ยเราต้องปกป้องก้านกล้วยจาก
ใช้ ใช้ไม้หน้าสามจากอะไรอ่ะ
เออ แมวเหรอนี่แมวหรืออะไรอะหมาจิ้งจอก
พวก ตัวอะไรเนี่ย
หมา
<laughs> หมา
อ๋อ
โอเค
จิ้งจอก ใช่เหรอ
ทุบมัน
ถามจริงนี่ใช่หมาจิ้งจอกจริงๆเหรอจ๊ะ
จิ้งจอกแบบหิวไง
ไม่ใช่
เอส
ก็เลยอยากกินช้างหรือเปล่า
หมาจิ้งจอกหรือปลาดาบอันเนี้ยปลาดาบ
เฮ้ยนี่มันจิ้งจอกสายพันธุ์ แอฟริกา โอ้ย จัดการมัน
เออ
จัดการมัน
ฉันจัดการแล้ว
เอส
เอ้า
ไอ้จิ้งจอกจิ้งจอกมันดมฉันนี่นี่โดนแน่โดนแน่แกโดนแน่แกเรียบร้อย
เอาปกป้องกันแล้ว แกตายแน่
เอส
เรียบร้อย
เออ
พวกเราช่วยก้านกล้วยไว้ได้แล้วไปกันต่อ
เย
เย่
ปะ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 
้
มันอาจจะไม่ได้มีแค่นี้ก็ได้นะทุกคนหุย ข้างหน้านั่นมันอะไรอะที่ฝึกเหรอ เฮ้ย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 
เออเหมือนฐาน
เหมือนแคมป์ทหารเลยอ่ะ
เหมือนค่ายอ่ะ
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอ้าวซ้อนอุ้ย
ใครนะเอ้ย อยู่ดีๆพวกเราก็ขี่ช้างเฉยเลยเอาล่ะนี่คือการฝึกของก้านกล้วยเราจำเป็นจะต้องกระโดดออบบี้โดยใช้ใช้ก้านกล้วย
อุ้ย
โอ้โหแต่ยากมากเลยช้างเนี่ย
ไปก่อนเลย
พวกเราเหมือนอะไรรู้ป่ะ
ไปทีละคนเลย
เหมือนคณะละครสัตว์เลยอะ เอส ไป ค่อยๆเดินไปจุ๊บแจง
ปึ๊บ
ฉันมองมุมบนละอะ
ถ้านายอยากจะเป็นช้างศึกแล้วก็นายจะต้องฝึกให้ ได้ก่อนนะก้านกล้วย เฮ้ยฉันว่ายน้ำอ้าวว่ายไม่ได้
อ่ะอ่ะเออ
โอ้โหมันยากมาก
มุมกล้องมันไม่ได้อะมุมกล้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนต้องตั้งตรงเลย
โอ้มันยากจริงๆอ่ะเออ นี่ การเป็นช้างศึกไม่ยากอย่างที่คิดเออซึบอืมฉันพยายามอยู่
เป็นไง ช้างศึกมันต้องฝึกกระโดดด้วยเหรอ
ก็ต้องต้องมีบ้างมันบางทีมันต้องกายกรรมบ้างเฮ้ยพี่โม่แซงเหรอ แซงเหรอหน้าแซงทีตกล่องเลยตรงหน้า
ช้างไอ้มันไม่ได้แซงแล้ว ช้างช้างจ
จึง
เออ
เฮ้
อุ้ยทำไมล่วงตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะ
เฮ้ เย้ฉันเข้ามาแล้ว
ำเอ้ย มันเหลือเทนนีใครบ้างเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปไปก่อนเลย
นี่พี่โม
เทนนีโม่เหรอ
นายนี่ไม่ไม่ไม่คู่ควรเลยนะฉันพูดตรงๆนายต้องถอยแล้วก็เดินถอยแล้วก็เดินอย่าตกล่องเหมือนสไปเดอร์แมนค่อยๆถอยถอยทีละนิดเอ้านั่นตกล่องอีกแล้ว
ไปปลายหน่อยโม่อย่าโดดตรงกลาง
เนี่ยไม่เชื่อเทคนิคของ professional ก้านกล้วยอ่ะ
นะ
ไป เมื่อเราฝึกฝนเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเอ้ย
อุ้ย เราโตขึ้น
โอ๊ย
อะไรอะ เฮ้ย
เราโตขึ้น
อยู่ดีๆโตเฉยเลย
ก้านกล้วยในเวอร์ชันโต
ก้านกล้วยวัยรุ่น
มันมีท่าด้วยอู้ว้าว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 
โอ้ก้านกล้วยวัยรุ่นนี่เขาเรียกว่างัดงัดแทงแทงฟันฟันงำงำกระทืบ
อู้ว้าวว้าวว้าว
คือเราต้องพังพวกไม้นี่หรอ
ทืบ ใช่เราต้องลองดูก่อนว่าท่าของก้านกล้วยทำอะไรได้บ้างหูยท่าเท้ากระทืบนี่สุดยอด นี่ท่าฟาดงวงฟาดงา งำ แล้วก็ท่าดี ท่าง้างง้างงวงง้างงวงอืม
นี่เนี่ย
โอเคฉันว่าพวกเราพร้อมที่จะไปรบแล้วล่ะนะเพื่อนๆแทนจะ
เออฉันพร้อมแล้วฉันรู้สึกเก่งขึ้น
เปิด
แดนฟาดงวงฟาดงาฟาด ฟาดเอาเอาติดติดติด
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ
มันเปิดยังไงน่ะ
ฮะ
มัน
ตุ๊กแกมันเปิดประตูยังไงน่ะ
กระทืบ กระทืบ
เออโอเคได้ละได้ละได้ละ เฮ้ย เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆก็มีเสือเข้ามาในหมู่บ้าน
เราต้องไปจัดการมัน
เฮ้ย
ให้ตายเถอะ
ที่เขาบอกให้ปราบเสือนี่เอง
ไอ้พวกสมิง มานี่คอยดูสิว่าเสือกับช้างใครมันจะเก่งกว่ากันมา
มันคืออังกอร์
แล้วชาวบ้านนี่คือไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่แล้วเฮ้ยชาวบ้านเฝ้าไก่อยู่ตรงนั้นน่ะนี่มันตายแล้วอ่ะ
เอส กระทืบมัน
โดนแน่เอานี่ไป ช้างกระทืบอืม
โอ้ ๆเจ็บ ๆ ๆ
งวงสะบัด
เออ
อืม โอ้ยหลบมานิดนึงหลบมานิดนึง
ต่อตอนหน้าก้านกล้วยตัวเต็มวัยขนาดนี้มันก็เป็นได้แค่แมวส้ม
โป๊ะ ใช่ถูกต้องแล้วพี่โมจะเอาก้านกล้วยแกมาดันฉันทำไมล่ะ
กระทืบ ถ้ากระทืบดีสุดแล้ว
ไม่
เว้ย
ผมผมอะเข้ามุมคุณอะเข้ามาหาผมทำไม
โอ๊ยฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ยเสือจะกัดตาย
ฉันก็จะตายอยู่แล้วพวกนายเอ้ยมัน มันมีคำรามด้วยมันคำราม
เออ
เอสโอ้ยอ้าวตายเลย เออ อุ้ยทำไมเสือมันตัวใหญ่ขึ้นอ่ะอุ้ยหลังจากที่เสือได้กินฉันไปฉันบอกเลยว่าตอนนี้เสือตัวใหญ่ขึ้นมาก
ใช่ท่า เฮ้ยมันแปลงร่างไง
หู
เฮ้ย
มันสมิงอ่ะสมิงด่ะ
ส สสารอาหารเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวบานเลยตัวบานเลย
เออ
กินช้างไปทั้งตัว
นี่ฉันเน้นกระทืบกินแซ่บหรอมา เอ๊บ ถ้างวงสะบัดตึง
งวงสะบัดด้วยนะ
งวงสะบัดโอ้ยคำรามราชสีห์คำรามเอสอุ้ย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 คอยดูเถอะ
กระทืบแรงสุดแล้วมันควบคุมง่าย
แกต้องได้เจอท่าช้างกระทืบโรง เอส
เอ้ยเออมันทำไมกระทืบลงไม่ได้กระทืบเสือเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยฉันสตันฉันสตัน
มันคำรามด้วย
อีกทีหนึ่งเอสวู้
โอ้
อ่านยัง
ตายแล้ว
เรียบร้อย
และเมื่อเราปราบเจ้าสมิงเรียบร้อยตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าไปในเมืองหลวงของอโยธยา
ไปเถอะ
ไปกันทุกคนไปกันเฮ้ยแมปทำดีมากเลยอะแล้วนั่น
ลุย
อันนี้ก็ไม่สนใจเลยตากปลาอยู่เนี่ย
เขาทำอะไรกันอยู่อะ ฉันกำลังตากปลาอยู่นี่ทำไมตากปลาได้รุนแรงมากนี่ปลามันดื้อฉันต้องตีมันด้วยนี่ตีเพื่อความอร่อยอะโซ
<laughs>
โอ้
อะโซอะโซ
ฉันว่าอาจจะเป็นทหารททหารเร็วหรือเปล่าเนี่ยมันสู้กับช้างตอนนั้นอยู่
อ๋อเหรอ อาจจะใช่นะ
เออแต่เราก็ไปต่อ
ไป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  เอาล่ะจังหวะนี้เราเดินออกจากศูนย์ฝึกช้างนะครับ ถึงเวลาที่เราจะไปที่ อุ้ย
เราไปกันที่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อุ๊ย ช้างแม่ลูก
เราจะไปทางลัดนะเพราะว่าทางนี้เนี่ยมันไกลมากเลยเห็นไหม เฮ้ย
ฮะ
ว้าวข้างหน้าเป็นอโยธยาแล้วนะทุกคนแต่ว่าเขาเอาอะไรมากั้นไว้ตรงนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยมีศพคนตายด้วยเห็นไหม
โอ้
ตรง
เขาบอก
ลง
เนี้ย
ให้เราระ
มาดู
ระวังพื้น
ลงมาเลยลงมาเลย
ทางมันชันน่ะสิ
แล้วเราแล้วเราไปตรงนี้ไม่ได้เหรอเราตามฝูงช้างไปไม่ได้เห
เออ
ว้าย
รอ ตามไปไม่ได้หรอกตรงนั้นน่ะไม่ใช่ฝูงช้างที่พวกเรารู้จักนะมันเป็นช้างป่านะอาจจะโดนขวิดก็ได้ถ้าอย่างนั้นเราต้องระวังให้ดีๆนะ
แกโดนกระทืบแน่
โอ้ไป ไปเขาอ้ายอะไรเนี่ยโอ้โอ้ลื่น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 
มันลื่นดินดินมันชันดินมันชันระวัง
ว้าย ว้ายโอ้โหเรียบร้อย
เออ <laughs>
เออ สามารถเข้าไปที่อโยธยาได้แล้วสินะเร่เข้ามาจะเร่เข้ามาตรงนี้ขายปลาตากแห้งปลาสลิดไข่ปลาช่อนอเมซอนแล้วก็มีปลาตะเพียนตากแห้ง
ที่นี่ขายแต่ปลาอันนี้ร้านปลาร้า
แป้งแป้ง อันนี้เขาขายอะไรอ่ะ
ไหนจ๊ะ
หมอนข้างเหรอ
อุ้ยอันนี้ขายผ้าไงขายผ้า
เอาผ้าเหรออ๋อ้
โอ
อยากได้สบายใหม่ไหมล่ะจ๊ะ มีจงกระเบนไหมครับผมอยากได้จงกระเบนมีสิราคาไม่แพงนะผ้าสิ้นที่ขายถูกถูกเลยแล้วคุณยายล่ะครับขายอะไรครับเนี่ย
ไข่เคียว
ยายขายเคียวเกี่ยวข้าวนะจ๊ะ ว้าวแล้วลุงอะครับ
ไข่ไม้
โอ้ คุณตาโดนช้างกระทืบไปนะตอนนี้เหลือแค่ไม้ อ๋ออ๋อร้านพังสินะ
อ้าว อ๋ออ๋อไอ้ไม้ไม้ไม้นี่คือเป็นร้าน
ก็
ใช่มันเคยเป็นร้านมาก่อนไง ไปเถอะอุ้ยมีโอ่งด้วยอ่ะถ้าใครที่แบบอยากจะหนีผีปอบก็มาซื้อได้นะ
อันนี้เขาขายปลาร้า อันนี้ปลาสลิด อันนี้ปลาเค็ม
ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยแล้วเสียงอะไรอ่ะเสียงเอะอะโวยวายอะไรมันอยู่มันมาจากข้างในอ่ะดูดิเกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้
เอ๊ะ
เอาล่ะและตอนนี้ถึงเวลาคัดเลือกช้างศึกแล้วโอ้โหมีช้างแข็งแกร่งเพียบเลย
โอ้เรา
ก้านกล้วยก้านกล้วยสู้
พวกนายต้องดันไม้ให้ได้นะ
ๆ
โอเคฉันจะพยายาม
เราจะได้เลิกเราจะได้เลิกบวชเลิกบวชเลิกบวช
ย่า ช้างที่แข็งแกร่งที่สุดคือก้านกล้วยยูฮู
เย
เย้
เฮ้ย
้
ก้านกล้วยได้เป็นช้างศึกแล้ว
อุ้ย
แล้วดูดิพอพวกเราเป็นช้างศึกแล้วเรามีชุดด้วย อย่างเท่ ไป
นี่ฉันปั้นมากับมือนะเนี่ยช้างตัวเนี้ย
สมเกียรติ
ฉันเป็นควานช้าง
อ่า
เฮ้ยเราเราเตรียมไปออกศึกแล้วเพื่อน
มาเดี๋ยวเราจะต้องทำการเคลื่อนย้ายช้างก้านกล้วยนะครับให้ไปที่สนามรบนั่นเอง
เราเราเดินผ่านร้านลุงลุงลุงหลอนเลยอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเอ้ยอย่านะโอ้ยไม้ฉันยิ่งพังอยู่ ลุงนี่คือไม่ไหวแล้วอุ้ยอย่างเท่เลยดูดิแล้วข้างในนั่นมันอะไรอ่ะเพื่อนดูข้างในนั่นดิ
พาเราไปกันเถอะ
อ๋อข้างในมีการไล่เราเฮ้ยทำไมทำไมควานช้างถึงทุบตีช้างแบบนั้นอ่ะ
ผมพยาบาลหรือเปล่าเขาพยาบาลช้างศึกไง
อ้าว เออ
อ๋อเหรอพยาบาลเหรอมันดูทุบตีมากเลยโอ้
นี่เราต้องออกศึกเลยเหรอเนี่ย
ข้างล่างนั่นมันสนามรบนี่นะ
เฮ้ย
ฮะ
เอาล่ะตอนนี้พวกข้าศึกบุกแล้วช้างศึกอยู่ไหน
ดูเลยไหมเพื่อน
อยู่นี
เฮ้ยมีปืนใหญ่มีปืนใหญ่
่
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
รีบเดินรีบเดิน
ระวังระวังระวัง
หุยหุยหุย ไปเร็วพวกเรา หน้าที่ของพวกเราคือทำยังไงก็ได้ให้อโยธยาชนะให้ได้นะเพื่อน
เราต้องสู้กับตัวไหนเนี่ยตัวนั้นหรือเปล่าอู้
ๆอุ้ย นาน
โอ้ยโอ้ยมันยิงปืน
อือหือ
มันยิงปืนใหญ่มา
ทำไมตามันดำอย่างนั้นน่ะ
แล้วตัวที่เราต้องสู้คือช้างที่มีงาโค้งงอนตัวสูงโปร่งและดูใส่เกราะ
จัดไป
ก็มาดิครับพวกเราไม่
เฮ้ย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 
ไม่กลัวอยู่แล้วโอ้โห
เออ
มีพายุอะไรเนี่ยพายุทอร์นาโด พายุงวงช้างศึก แล้วประเด็นคือตอนนี้เนี่ยฝั่งเราเสียเปรียบนะเพราะว่าช้างฝั่งนู้นนะดูดิใส่เกราะใส่โล่หมดเลยอะแบบนี้พวกเราจะทำยังไงดีเราไปแค่ช้างศึกสวยงาม
ทั้งเรามีเสืออยู่บนพื้นอยู่บนตัว
เอส
โอ้ยอย่าดัน
เนี่ย
ไม่ใช่เสือ
ฉัน
โอ๊
ไม่ใช่เสือ
ย
ต้องรอ
ค่อยๆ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 กระทืบ เอสอืมอืมเฮ้ยนี่มันนี่พวกแกลุมฉันแน่แกลุมฉันเหรอ
เออ
ลุมอยู่แล้วลุมอยู่แล้วอุ้ยมาอีกแล้วพายุงวงช้างพายุโอ้โหฉันโดนพายุงวงงวงช้างเต็มๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะชาวบ้านที่กำลังสู้กันอยู่นั้นพวกนายพวกนายมีติดชาวบ้านบ้างไหมโอ๊ยหู
ตายชนะแล้ว
ฉันฉันไม่ค่อยติดชาวบ้านฉันติดเพื่อนจ้ะ
ง่าแปรนแปรนแปรน
ผมติดทุกอย่างอ่ะติดทุกอย่างอ่ะ
โป๊ะ โอ้โหพวกนาย พวกนายฉันติดเพื่อนเหมือนกัน
ฉันชนะแล้ว
ติดหมดอ่ะตอนนี้ติดหมดอ่ะ
อยู่ไกลๆก่อน
แปน
ไปเลยพี่ไม้ไปไกล
อ๋อ
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย เฮ้ยอย่าโอ้มันไถมาหาฉันตอนนี้แหละกระทืบ
โอ้ยมันมีฟ้าผ่าลงพื้นอะไรด้วยเนี่ย
เอส เรียบร้อย
ๆไปซะ
เย
ฉันชนะแล้ว
้
โอ
และแล้วพวกเราก็สามารถทำให้อโยธยาชนะจนได้นะทุกคนด้วยช้างศึกก้านกล้วยอันนี้เลย
้
เย
เย่
้
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะทุกคนกับก้านกล้วยสตอรี่นั่นเองนะโหยเราได้มาตั้งแต่แบบก้านกล้วยเด็กใช่ไหมยันก้านกล้วยแก่และได้สู้เป็นช้างศึกด้วยนะคะถือว่าเป็นการ์ตูนในประวัติศาสตร์เลยนะทุกคนก็อยากให้ทุกคนไปหาดูกันนะเพราะว่ามันมีทั้งความตลกความสนุกแล้วก็เรายังได้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยใช่ไห
ครับ
ใช
ม
ผมสนุก่มาก
ใช
อืม่
แต่อยากให้ผู้พัฒนาเกมใส่ผีเข้ามาแบบผีไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะตอนที่แบบว่ามันมีผีอ่ะ
ก้านกล้วยไม่มีผีอะดิ
เฮ้ยแต่ตอนที่แบบว่าเราใช้คบไฟอ่ะที่ก่อนที่จะไปหมู่บ้านแล้วเราเจอผีอ่ะอันนั้นนะผีเป็นแค่เงาไงถ้ามีผีแบบผีน่ากลัวน่ากลัวนี่ก็ดีนะ
มาซื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <chuckles>
ใช่ นี่ แล้วนอกจากจะมี story นะคะ เขายังมี map Tower Defense ด้วยนะ ใครที่แบบว่าชอบแนว Skibidi นะ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะ มีหลาย map มาก ๆ เลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวจะพาไปดูแตนแตน
เขาเขาทำเป็นในนี่ map multiverse
ใช่ โคตรเจ๋งอ่ะ แล้วคือช้างศึกแบบ มีช้างศึกหุ่นยนต์ ช้างศึก apocalypse แล้วก็มีหลายอย่างนี่ ช้างศึกซอมบี้
อู้
Underworld ช้างศึกน้ำแข็งนะคะผม นี่ขี่อะไรอ่ะ ขี่วัวไบซันเฮ้ยมีสล็อตด้วย เฮ้ย โคตรฮาเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
บาย
เฮ้ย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 มีมีอยู่ข้างนอกมีอยู่ข้างนอก
เฮ้ยอยู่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 มาแล้วอยู่อยู่อยู่
อุ้ยมันมันนั่งมายืนมองเรา
จุ๊บเจ๊ระวังมันมันค่อยๆคืบคลานมา
มาดิ ฉันไม่กลัวแกหรอก
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม ทำไมโดนแล้ว
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบน
อุ้ยศพตกมาเลย
ข้างบนนั่นมันอะไรอะ
ศพตกมาเลย
ผู้ใดบอกฉันทีว่านั่นไม่ใช่ขาหมีนั่นขาหมูใช่ไหมขาหมูเยอรมัน แสดง